สวัสดีครับน้องๆทุกคนพบกับพี่น็อต TCASter นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเทศกาลที่เราจะพูดคุยกันเกี่ยวกับการที่เราจะลงทะเบียนนะครับในระบบของ mytcas dot com นะครับที่วันนี้วันที่ แปด นะครับธันวาคมเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาเนี่ยทปอได้ทำการไลฟ์สดนะครับเพื่ออธิบายและสาธิตวิธีการนะครับให้น้องเข้าใจว่าจะต้องลงทะเบียนระบบ mytcas อย่างไร พี่น็อตก็จะขอมาสรุปขั้นตอนแบบ Step by Step สั้นๆนะครับว่า พรุ่งนี้เป็นต้นไปคือวันที่ เก้า ธันวาคมเวลาสายๆเป็นต้นไปที่ทปอเขาจะมีการเปิดระบบให้น้องๆเนี่ยลงทะเบียน mytcas dot com น้องๆต้องทำยังไงบ้างไปดูกันเลยครับสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนพี่น็อตแบ่งเป็น step ต่างๆนะครับค่อยๆดูไปทีละขั้นตอนเลยละกันนะครับผม ขั้นตอนแรกครับน้องๆทุกคนเนี่ยต้องเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ student dot mytcas dot com นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับก็ให้เข้าเมนูของการลงทะเบียนนะครับพอกดลงทะเบียนเนี่ยนะครับเขาจะให้น้องๆเนี่ยใส่นะครับเลขประจำตัวที่เป็นตัวแทนของตัวเองนะครับก็จะเป็นเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักสำหรับคนไทยแต่ถ้าเป็นคนต่างชาติเนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ G number หรือ Passport number ตามที่ตัวเองนั้นมีนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กดปุ่มตัวเข้าสู่ระบบตรงนี้เข้าไปนะครับหลังจากกดตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ step ต่อมานะครับ step ที่สองเนี่ยน้องๆก็จะต้องอ่านเงื่อนไขต่างๆที่เขาขึ้นมาให้นะครับหลังจากอ่านเงื่อนไขเสร็จปุ๊บนะครับก็จะเป็นการกดรับทราบและยืนยันตัวตนที่ปุ่มนี้นั่นเองครับ พอมาที่ขั้นตอนที่สามนะครับน้องๆก็ต้องมีการกรอกข้อมูลในระบบเพิ่มนะครับซึ่งข้อมูลที่น้องๆต้องกรอกเพิ่มได้แก่อีเมลที่มีการใช้งานได้จริง Active จริงน้องๆไม่ลืมรหัสผ่านของอีเมลนะครับเพราะต้องต้องเข้าไปใช้เพื่อยืนยัน โอ ที พี ในการทำรายการต่างๆนะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ได้จริงเช่นเดียวกันนะครับใส่คำนำหน้านายหรือนางสาวนะครับชื่อนามสกุลภาษาไทยชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษและต้องตั้งรหัสผ่านนะครับ โดยกฎเกณฑ์ของการตั้งรหัสผ่านก็คือจะต้องมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวนะครับ โดยจะต้องมีองค์ประกอบก็คือตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ ภาษาอังกฤษอย่างน้อย หนึ่ง ตัว ตัวพิมพ์เล็กอย่างน้อย หนึ่ง ตัว แล้วก็ตัวเลขอย่างน้อย หนึ่ง ตัว สำหรับอักขระพิเศษต่างๆที่ทางทปอกำหนดตรงนี้เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับ หลังจากที่น้องๆเนี่ยกรอกข้อมูลในส่วนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะกดดำเนินการต่อไปได้เลย มันก็จะเข้าสู่ step ที่สี่นะครับ ก็คือพอน้องๆลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ น้องๆก็จะต้องเข้าไปสู่ขั้นตอนของการเข้าสู่ระบบเนาะ ซึ่ง สำหรับการเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ มันก็จะมีให้เลือก option เพิ่มขึ้นมา คือการเข้าสู่ระบบด้วย Facebook และ Google แต่จะบอกว่าจุดแรกที่น้องทำการลงทะเบียนเนี่ย น้องยังไม่ได้มีการเชื่อมบัญชีตรงนี้ ดังนั้นตรงนี้จะยังไม่สามารถกดเข้าสู่ระบบด้วยวิธีการตรงนี้ได้ ให้น้องเนี่ยเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านที่ตัวเองตั้งเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับ พอน้องๆเนี่ยเข้าสู่ระบบด้วยรหัสผ่านที่ตัวเองตั้งมาเมื่อตอนแรกสุดแล้วเนี่ย น้องๆก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ โดยหน้าตาแบบนี้เนี่ย อันนี้เรียงจากบนลงล่าง สมมติเลื่อน scroll ลงมาจากข้างบนก็จะเจอตรงนี้ เรียงลงมาตรงนี้เป็นข้างล่างสุดนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็เป็นการยืนยันนะครับ ตัวอีเมลที่เราได้กรอกเข้าไป แล้วก็ตัวเบอร์มือถือนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกเนาะว่าตรงนี้จะยืนยันยังไง ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นข้อมูลการศึกษา ซึ่งข้อมูลส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นการเชื่อมโยงกันระหว่างข้อมูลที่น้องลงทะเบียนมาเมื่อสักครู่นี้ และเชื่อมกับข้อมูลที่ทางโรงเรียนเนี่ยกรอกเข้ามาให้กับทางทปอ มันก็จะมาขึ้นหน้าตาแบบนี้ประมาณนี้นะครับผม และในส่วนต่อมาคือข้อมูลส่วนตัวของน้องๆเนี่ยนะครับ ส่วนที่น้องๆต้องเข้ามากรอกเพิ่มนะครับ ก็ได้แก่วันเดือนปีเกิดนะครับ น้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม ส่วนสูงหน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ชื่อบิดา แล้วก็มารดา โดยไม่ต้องกรอกคำนำหน้านะครับ หลังจากกรอกข้อมูลตรงนี้ครบถ้วนแล้วเนี่ย ก็มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือปีนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เขามีการอำนวยความสะดวกให้น้องๆเนี่ยสามารถล็อกอินผ่านโซเชียลมีเดียหรือว่าบัญชี Google ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าน้องต้องการที่จะเชื่อมบัญชีของตัวเองอันนี้เนี่ย เพื่อให้สามารถล็อกอินใน Facebook หรือ Google ได้เนี่ย เราก็จะต้องทำการดำเนินการเชื่อมระบบตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการเชื่อมระบบเนี่ยง่ายๆครับ ก็คือน้องๆกดไปที่ปุ่มใดปุ่มหนึ่ง สมมุติว่าพี่น็อตเนี่ยต้องการเชื่อมบัญชีของ mytcas เข้ากับการล็อกอินผ่าน Facebook เราก็จะกดเข้าไปที่คำว่าเชื่อมบัญชีกับ Facebook ตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาเรื่องของการขอสิทธิ์เข้าถึง ก็ให้กดดำเนินการต่อในชื่อ Facebook ของตัวเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเสร็จปุ๊บเนี่ย จากเดิมตรงนี้มันจะขึ้นให้เชื่อมบัญชี ถ้าเราทำขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะเปลี่ยนเป็นการเข้าระบบเนี่ย ก็จะขึ้นเป็นปุ่มนี้แทนนะครับ เขียนว่ายกเลิกการเข้าระบบด้วย Facebook หมายความว่าตอนเนี้ย ณ จุดเวลาเนี้ย ระบบได้ทำการเชื่อมบัญชีระหว่าง mytcas กับ Facebook เรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าน้องไม่ต้องการจะเชื่อม Facebook อีกน้องสามารถมากดยกเลิกตรงนี้ได้เสมอนะครับ หลังจากกรอกข้อมูลต่างๆ แล้วก็เชื่อมบัญชี Facebook หรือว่า Google เรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้น้องๆกดคำว่าบันทึกข้อมูลส่วนตัวนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในหน้าเดิมนะ ถ้า scroll กลับขึ้นไปข้างบนเนี่ย พี่น็อตก็บอกไว้ก่อนแล้วเนอะ มันจะมีเรื่องของการยืนยันอีเมลและเบอร์โทรศัพท์ ให้น้องๆเนี่ยยืนยันทั้งคู่นะครับ โดยการยืนยันอีเมลเนี่ยก็ให้กดไปที่คำว่ายืนยันอีเมลนะครับ ระบบก็จะขึ้นตัวการยืนยัน โอ ที พี ตรงนี้ขึ้นมา ให้น้องล็อกอินเข้าอีเมลที่ตัวเองกรอกมาตรงนี้นะครับ ก็จะมีอีเมลส่งกลับไปหาน้องๆ แล้วก็จะมีเลข โอ ที พี ตรงนี้ ให้นำเลข โอ ที พี เนี่ยไปกรอกใส่ โอ ที พี ที่เขายื่นขึ้นมาตอนแรกนะครับ นี่ก็หมายความว่าการ Verify ก็จะสำเร็จแล้ว เช่นเดียวกันกับการ Verify หรือยืนยันผ่านเบอร์มือถือ น้องๆกดปุ๊บจะมีเลข โอ ที พี เนี่ยส่งไปยังเบอร์โทรศัพท์มือถือของน้อง เอาเลข โอ ที พี มากรอกตรงนี้ ขั้นตอนตรงนี้ก็จะเสร็จสิ้น ขั้นตอนตรงนี้เสร็จสิ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยนจากสีเหลืองตรงนี้กลายเป็นสีเขียวแบบนี้ที่เขียนว่าลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนั่นเอง และนี่นะครับก็คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่ต้นจนจบของการลงทะเบียน mytcas dot com นะครับ โดยน้องๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้เอกสารอะไรเลย เอกสารจะใช้ก็ต่อเมื่อนะครับ มีข้อมูลบางอย่างที่มีปัญหานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นข้อมูลประเภทข้อมูลส่วนตัวมีปัญหา เช่นข้อมูลชื่อสกุลอะไรแบบนี้นะครับ น้องๆเนี่ยต้องทำการแก้ไขข้อมูลและต้องแนบหลักฐานก็คือรูปหน้าบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งเป็นหน้าบัตรประชาชนด้านหน้าเนาะ แล้วอีกรูปหนึ่งที่ต้องแนบไปเนี่ยก็คือรูปบัตรประชาชนแนบคู่กับหน้าของเราแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการไปยืนยันแล้วก็ Verify ตัวตน แอดมินจะทำการแก้ไขข้อมูลของน้องเนี่ย แล้วมันก็จะมาปรากฏในระบบ แต่ในส่วนของเรื่องของข้อมูลทางการศึกษาถ้ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ น้องๆก็สามารถกดปุ่มแก้ไขข้อมูลได้ และน้องๆเนี่ยก็จะต้องแนบหลักฐานตัวปพหนึ่ง หากต้องการแก้อะไรนะครับ ก็ต้องแนบตัว เอ่อ ใบปพหนึ่งไปด้วย ซึ่งการแนบใบปพหนึ่งเนี่ยนะครับ ทางทปอเขาก็จะมีให้น้องแนบทั้งด้านหน้า ปพหนึ่งจะมีใบหน้ากับใบหลังใช่ไหมครับ เขาก็จะมีให้ถ่ายรูปด้านหน้ากับถ่ายรูปด้านหลังไปด้วยนั่นเอง ดังนั้นสรุปนะครับ การจะสมัคร mytcas dot com นะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวที่เป็นเอกสารใดๆเลย นอกจากว่ากรณีที่ข้อมูลมีปัญหาก็คือข้อมูลส่วนตัวใช้บัตรประชาชน และข้อมูลทางการศึกษามีปัญหาให้ใช้ใบปพหนึ่งเป็นหลักฐานนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็สรุปเกี่ยวกับการลงทะเบียน mytcas น่าจะประมาณนี้ หากสนใจคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับการสรุปนะครับ สามารถติดตามพี่น็อตได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Page TCASter หรือว่า YouTube TCASter Official นะครับ ตอนนี้มีช่องทางใหม่คือ Tiktok ด้วยเนาะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย